สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้ออกแถลงการณ์นะครับระบุว่าทางกลุ่มนั้นเลือกยายาซินวาผู้บัญชาการกองกำลังประชาชนกาซาเนี่ยครับเป็นหัวหน้าสำนักงานการเมืองของขบวนการฮามาสต่อจากอิสมาอิลฮานิเยซึ่งถูกลอบสังหารในอิหร่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งนี้ข่าวการแต่งตั้งดังกล่าวได้รับการต้อนรับด้วยการยิงจรวดจากฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสที่ยังคงต่อสู้กับกองกำลังของอิสราเอลยายาซินวานั้นปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีเกิดในค่ายผู้ลี้ภัยเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเขาได้รับเลือกให้เป็นผู้นำกลุ่มฮามาสประจำฉนวนกาซาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยรับช่วงต่อจากฮานิเย่เช่นกันก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยอันมานซึ่งทำหน้าที่ติดตามสังหารและลงโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลก่อนที่เขาจะถูกจำคุกและใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งอยู่ในเรือนจำของอิสราเอลยายาซินวาถูกอิสราเอลมองว่าเป็นผู้วางแผนอยู่เบื้องหลังการโจมตีของกลุ่มฮามาสภายในดินแดนของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นผู้วางแผนการโจมตีอิสราเอลที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีและได้หลบซ่อนตัวอยู่ในฉนวนกาซาพร้อมท้าทายความพยายามของอิสราเอลที่จะสังหารเขานับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นยายาซินวาถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของกลุ่มฮามาสที่อิสราเอลนั้นต้องการตัวโดยรัฐบาลอิสราเอลได้ตั้งค่าหัวเขาไว้ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐด้วยกันด้านนูโอเดนักวิเคราะห์การเมืองชาวปาเลสไตน์ได้แสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการที่ยายาซินวาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่มีอิทธิพลในกลุ่มฮามาสอย่างรวดเร็วเป็นผู้นำฮามาสในกาซาการที่ซินวาหายหน้าไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดำรงตำแหน่งแทนฮานิเย่ถือเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงบทบาทสำคัญของกาซาในวิสัยทัศน์ทางการเมืองของกลุ่มที่ทำให้กาซานั้นกลายเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและเป็นแรงขับเคลื่อนของขบวนการฮามาสรวมถึงเป็นการส่งสัญญาณว่ากาซามีอำนาจตัดสินใจเรื่องการเจรจาหยุดยิงอีกด้วยขณะที่ทางด้านมาวันบิซาร่านักวิเคราะห์การเมืองอาวุโสของอัลจาซีราได้แสดงความคิดเห็นว่าการให้ความสำคัญกับฉนวนกาซาและการให้ความสำคัญกับยายาซินวานั้นเป็นสัญญาณสำคัญของการต่อต้านรวมถึงยังเป็นความจริงที่ว่าฮามาสจะไม่สูญเสียฉนวนกาซาฮามาสจึงจะเป็นผู้มีอำนาจในฉนวนกาซาและด้วยเหตุนี้ผู้นำของพวกเขาจึงอยู่ที่นั่นต่อไปนอกจากนี้ยังมีนักการทูตประจำภูมิภาคซึ่งใกล้ชิดกับการเจรจาระหว่างอียิปต์และกาตาร์ได้กล่าวว่าการแต่งตั้งครั้งนี้หมายความว่าอิสราเอลต้องเผชิญหน้ากับยายาซินวาเพื่อหาทางแก้ไขสงครามกาซานี่คือข้อความที่แสดงถึงความเข้มแข็งและไม่มีการประนีประนอมกับอิสราเอลแต่อย่างใดส่วนทางด้านฮานีอันสมารีนักวิเคราะห์การเมืองในปาเลสไตน์ก็บอกว่าการแต่งตั้งยายาซินวาเป็นผู้นำของขบวนการฮามาสถือเป็นการท้าทายอำนาจอิสราเอลโดยตรงและเป็นการส่งสัญญาณว่าฮามาสยึดมั่นในแนวทางหัวรุนแรงและต่อต้านอิสราเอลโดยในขณะที่ซินวาเป็นผู้ควบคุมการเจรจาก็จะเป็นผู้ควบคุมการเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ทางด้านโอซามาอัมดานเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าทางกลุ่มนั้นยังคงมุ่งมั่นที่จะบรรลุข้อตกลงและทีมงานจัดการเจรจาภายใต้การนำของฮานิเย่และยังคงอยู่ภายใต้การนำของยายาซินวาและติดตามการเจรจาอย่างใกล้ชิดต่อไป ทั้งนี้สำหรับอิสราเอลแล้วการแต่งตั้งดังกล่าวยืนยันได้ว่าฮามาสเป็นศัตรูที่มุ่งมั่นที่จะทำลายล้างและน่าจะตอกย้ำให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลต้องเดินหน้าปฏิบัติการในกาซาไปต่อจนถึงที่สุดตามที่เขาได้ประกาศกันเอาไว้นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครคาดการณ์กันว่ายายาซินวานั้นจะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของฮามาสแต่ตอนนี้ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับ